อ่าแล้วก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะก็อยู่กับผม Box ในช่อง Box T นะครับซึ่งวันนี้เราก็มาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่สองแล้วนะซึ่งวันนี้เราจะทำอะไรแต่ว่าก็ต้องขอพูดก่อนนะว่าคือผมนะอัดคลิป อี พี สองไปแล้วนะนั่นก็คือไปลงเลวีนะเลวีคืออะไรอะไรอะเลวีนคือเอ่อรอยแยกพื้นดินของในเกม Minecraft นะซึ่งผมก็ได้อัดไปแล้วแล้วก็อืมกำลังจะตัดต่อแต่ว่าไฟล์ก็ดันพังนะก็แล้วก็ทำหน้าปกคลิปไว้เรียบร้อยแล้วด้วยก็เดี๋ยวขึ้นหน้าปกคลิปให้ดูฮะนี่ฮะเป็นหน้าปกคลิปอะแต่ว่าไฟล์ก็ดันพังโอ้โหทำไงบวกกับว่าตอนนั้น Minecraft ก็มีปัญหาด้วยนะซึ่งวันถ้าเกิดสมมุติว่าให้ผมจัดฉากว่าอู้ไปเออทำคลิปใหม่มันก็แบบดูไม่เหมือนแบบมันดูไม่ตื่นเต้นเหมือนครั้งแรกหรอฮะไม่มีอะไรทำดีเท่าครั้งแรกหรอฮะซึ่งวันนี้ผมก็จะไป Nether กันซึ่งทุกคนก็ดูจากอันนี้ผมนะว่าผมยังไม่มีขวานเอ้ย pickaxe เพชรนะแล้วเราจะไป Nether กันได้ยังไงล่ะคอยดูผมอะผมไปได้แน่นอนเชื่อผมอะป่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะซึ่งสามารถสร้างตามกันได้ว่าแต่เอ็มเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะว่า ravine เป็นไงฮะ ravine จะเป็นอย่างนี้จะเป็นรอยแยกพื้นดินของในเกม Minecraft นะซึ่งวันนี้นะผมจะมาทำการไปนรกกันนะซึ่งถามว่าเราต้องการอะไรนรกบ้างเราไปนรกเพื่ออะไรคือมันก็มีบล็อกหลายๆอย่างที่ผมอยากได้ในนรกแหละนะซึ่งวันนี้เราก็จะไปทำการสร้างประตู Nether กันนะซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำให้เองนะว่าทำยังไงทำยังไงฮะทุกคนสามารถสร้างตามได้เลยนะหนึ่งอะอย่างแรกนะเราจะต้องหาลาวาก่อนนะลาวานี่คือก็ต้องหาเยอะๆมากเลยนะแล้วก็ต้องมีถังน้ำอะถังน้ำอย่างน้อยสิบเอ็ดถังนะจะมีถังลาวาสิบถังแล้วก็ถังน้ำเปล่าเอ้ยน้ำธรรมดาหนึ่งถังนะเดี๋ยวเราจะไปตักลาวากันก่อนนะครับอืมคืออันนี้ผมก็มาแล้วล่ะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปตักลาวากันก่อนนะเรามีวิธีลงยังไงไหมเดี๋ยวเราลงอย่างนี้ไปเลยละกันตักลาวาตักลาวาให้เหลือหนึ่งถังนะโอ้เกือบเกือบเกือบเมื่อกี้ขนลุกขนลุกเลยเกือบตกลาวาใช่แล้วผมก็มีเข็มทิศแล้วนะเพราะเพราะผมก็เจอ redstone แบบนั้นนะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดเราเจอเพชรเดี๋ยวเราก็จะทำที่แบบเอนชง enchant อะไรกันนะโอ้นั่นทองเอาเดี๋ยวทำไมตอนผมมาครั้งแรกผมไม่เห็น แต่ก็ช่างเถอะนะ ตักไป โอเค โอเค แล้วก็อันนี้ตักน้ำ ตักได้ไหม ตักน้ำ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปกันเลยนะ เราก็ได้เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำประตูเนเธอร์กันนะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็คงต้องขอกลับบ้านก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวก่อน ผมไม่แน่ใจว่าผมมีไฟแช็กด้วยหรือเปล่านะ หรือว่าไม่มี แต่ก็น่าจะมีแหละนะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะ โอ้ เฮ้ย มันเกินมาไหมเนี่ย ไม่น่าเกินหรอกนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะ โอ้ เพราะผมขึ้นมันผิดทาง เดี๋ยวเราข้ามฝั่งก่อน อุ้ย นะทางเข้าเห็นเลขบวกไหมนั่นแหละ นั่นนั่นเป็นทางเข้านะ ไอ้ทางขึ้นไปนะ เดี๋ยวเราจะไปสร้างประตูเนเธอร์กัน นะ เพราะว่าเออมันก็มีบล็อกหลายๆอย่างที่ผมต้องการในเนเธอร์แหละนะ ซึ่งก็ ไม่ได้เอาอันนี้ พลั่วดินมา ทำไงดี ใช้มือขุดสิครับ รออะไร ก็ต่อขึ้นไปใหม่เลย โอเค แล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะ นี่นี่บอกนี้นะ เผื่อใครแบบไม่รู้วิธีการทำไฟแช็ก เออ แต่ว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว นี่นะ ให้คุณลองสุ่มๆขุดไปนะ แล้วว่าคุณอาจจะเจอ อาจจะเจอแบบพวกเออ ไม่เจอ แต่ว่าผมจำได้ว่าผมเจอไปแล้วนะ ก็อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะ แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่เจอเดี๋ยวผมก็อาจจะเออ ทำการตัดคลิปไปนะ เพราะว่าเออ ถ้าคลิปมันมีเวลายาวเกินไปมันก็คงไม่มีใครอยากดูหรอกนะ เพราะ บางคนแบบไม่ได้มีเวลาว่างนะ คือตอนนี้ผมกังวลใจมากเลย เพราะว่าเออชอบมีพี่คีปมาแถวบ้านผมนะ โอเค เราต้องจำเป็นต้องใช้ดิน โอเค เรามีดินค่อนข้างที่จะเยอะ เราเอามาหมดเลยก่อนละกันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างประตูเนเธอร์กันตรงนี้เลยนะ ทำตามผมเลยนะ ดูนะครับ เอาสร้างประมาณตรงนี้แล้วกันนะ ทำตามผมเลยนะ ไปเอาสิแล้วก็ ทุกคนสามารถทำตามผมได้นะ ทุกคนทำได้ เราเอาถังลาวามาเยอะๆเลย เข็มทิศไม่จำเป็น อันนี้ไม่จำเป็น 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 เอาลาวามาหมดเลย แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือน้ำนะ ตักลาวาใส่เข้าไป เอ้ย ตักผิดผมตักผิด โอเค แล้วก็น้ำ นี่เห็นไหม แล้วเราก็จะได้ เออ obsidian มา นะ มันใช่ obsidian ใช่ไหม ใช่แหละนะ อ่า ใช่ เป็นนะ ทฤษฎีสูงสูงนะ หิวแล้วเดี๋ยว เรากินไก่ก่อน ทฤษฎีแบบ เออ ที่ค่อนข้างที่จะฉลาดนะ เป็นไงล่ะ ฉลาดมากๆ โอเค แล้วก็ ปุ๊บ ทำอย่างนี้ไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวหลายคนอาจจะ เอาแล้วตอนขึ้นสูงจะทำไงอะ ดูไปก่อนนะ เดี๋ยวผมทำให้นะ เดี๋ยวผมทำโชว์นะ อ๋อ นี่มา เอ้ย อืม ขัดใจกับ skin ตัวเองมากเลย คือต้องเข้าใจนะว่า เออ บล็อกใน เออ คือหัวใน Minecraft มันมีค่อนข้างที่จะจำกัดนะ แล้วคือแบบว่าผมก็พยายามที่จะสร้างจมูกนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ แล้วก็สร้าง เอ้ย ไม่ใช่สิ ปุ๊บ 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 เราแลกกับลาวาเลย โอเค อันนี้มีอีกช่องหนึ่งออกมา ปุ๊บ อย่างนี้ก็สร้างตามผมไปก่อนได้เลยนะ แล้วก็ทำการต่อบล็อกขึ้นไปนะ แล้วก็ต่อขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ อย่างมากนะมันต้องสูงกี่บล็อกอะผมลืมแล้วนะ เดี๋ยวผมดูก่อน หนึ่ง สอง สาม ประมาณสามบล็อกนะ ประมาณ ประมาณ ประมาณสามบล็อกนะ คือถ้าผมเงียบต้องขออภัยว่าผมเป็นคนที่เล่นเกมไม่ค่อยพูดนะฮะ แบบว่าคือผมเป็นคนที่เล่นเกมค่อนข้างที่จะเงียบมากๆนะ ประมาณนี้พอแล้วปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ คือตอนนั้นผมเคยสร้างแบบเอิ่มแบบลองเทสแบบของดินไว้ก่อน แล้วเราก็จะ คือมันต้องพอ เพราะว่าผมคำนวณมาไว้แล้วนะ ว่าเราต้องใช้สิบเอ็ดถัง แต่ถ้าไม่พอก็เดี๋ยวผมบอกอีกทีนะ เดี๋ยวเราสร้างสร้างอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะ จะได้ไม่สับสน น่าจะพอแหละนะ หวังว่าอย่างนั้น เฮ้ย ตรงนี้ พอนะ พอ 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 โอเค ใช้สิบเอ็ดถังถูกแล้ว อุ๊ย ใช้สิบเอ็ดถังถูกแล้วโว้ย หลังจากนั้นก็ สร้างตามผมไปก่อนเลยนะ เฮ้ย ไม่ใช่สิ ต้องขึ้นไปอีกใช่ปะ เออ ใช่ใช่ใช่ เกือบ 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 อุ้ย ถ้าเมื่อกี้นี้วางไปนั้นเสียลาวาฟรีเลย โอเค แล้วทำไมน้ำ อ๋อ ตกใจทำไมน้ำมันไม่หยุดไหล เอาว่าไงพี่ซอมบี้ แล้วคือถามว่าถังที่เหลือเราเอาไปทำ อุ๊ย ไม่ โอเค ชิปกายแล้วไง ทีนี้เราก็ต้องเสียเวลาไปตักลาวาอีกนะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะ เดี๋ยวผมไปตักลาวา แต่ว่าตอนนี้ขอรอดจากไอ้พวก monster ข้างแถวนี้ก่อนนะ เดี๋ยวตัดคลิปเร่ง speed คลิปเหมือน อี พี ที่แล้วไปเลยนะ
แล้วก็เดาขอเดานอนไม่ได้ นี่ไง อือหือ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอเคก็มาแล้วนะคือ ไอตอนที่ทำไปนั้นนี่คือผมขึ้นไอเลวินเกือบห้านาทีนะเพราะว่า ลืมทางขึ้นว่ามันขึ้นทางไหนนะ ก็เสียเวลามากนะ แนะนำนะว่าอย่าทำผิดพลาดแบบผมนะเพราะว่า คุณจะเสียเวลานะ อันนี้คือพูดเรื่องจริงอะ คือเมื่อกี้เนี่ยไปเกือบห้านาที คือไปตักลาวา ประมาณ นาทีประมาณนาทีสองนาทีแต่ว่ากว่าจะขึ้นมาได้ลืมทางขึ้นโถเอ้ย โอ้แล้วเราก็อันนี้นะเดี๋ยว แล้วเราก็จะได้ไปเนเธอร์กันสักทีนะซึ่งเวลาตอนนี้มันก็เออยาวนานมากแล้วนะซึ่ง เอานี้มาเลยเดี๋ยวเวลาขุดแล้วแล้วหลังจากนั้นก็จะปักปักปักแล้วก็เมามันมากๆ โอเคก็ถือว่าเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปเนเธอร์กันนะซึ่งไปเนเธอร์เราต้องมีอะไรบ้างหนึ่งนะคือเอ้ยเดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่าในเนเธอร์มันมีอะไรบ้างนะทำไมผมถึงอยากไปอะ หนึ่งนะในเนเธอร์มันมีทองครับใช่ครับ ในเนเธอร์มันมีทองที่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในนรกมันไปมีทองได้ยังไงแต่ก็ช่างเถอะถือว่ามันก็เป็นผลดีกับเรานะแล้วมันก็คุณรู้จักบล็อกที่อยู่ในเนเธอร์ไหมนั่นแหละอันนั้นคือสิ่งที่ผมอยากได้เพราะอะไรฮะเพราะหนึ่งนะมันใช้ pickaxe อะไรขุดก็ได้นะแถมว่ามันขุดเร็วมากขุดง่ายมากด้วยนะ มันก็เลยเป็นสิ่งที่ผมจะเอานะ มันเป็นมันก็เลยเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะอยากได้นะเพราะแบบว่ามันมาใช้แทนบล็อกดินได้แล้วเราก็มีอันนี้จริงๆด้วย เดี๋ยวเราจะสร้างไฟแช็กกันแล้วเราก็จะไป เนเธอร์กัน ไปกันเลย นี่นะ เดี๋ยวเราจะไปเนเธอร์กัน สาม สอง หนึ่งปูประตูเนเธอร์เดี๋ยวเราจะเข้าไปเนเธอร์กันเลยข้างในจะเป็นยังไงบ้างก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ไป